โลครับ โลครับ ไปไหนครับ ไหนอ๋อหนักนะครับ ด้วย
ปลาโลมาครับปลาโลมา ฝูงใหญ่ครับฝูงใหญ่
ด้วย
ก่อนเหงื่อถู
อืม โยน โยนถมเข้าไป เงื่อตามเสื้อมาเล่นบอลเลย
คือว่าเรามาเตาหน้าโก้นะ
ฮะ
เรามาเตาหน้ากัน
ไอ้เนี่ย
วันนี้
อ๋อเออ
เราไทยน้ำ
มัน มัน รถไปไล่รู้อะไล่ขี้แหละ
เมื่อกี้หัวเรือแดดแล้วเมื่อกี้ถ่ายเรือแดดแล้ว
มัน
เอา
คือเรื่องอะไรน้องของติ๊ก
ยังครับ
สายย้อนรถ
เออ พอยกขึ้นมันไม่วิ่งมันไม่กดเลยนะเว้ย
ครับ อัดเลยอย่าร้อยมันวิ่ง
ไอ้ยาครับ
เอ้า
มันจะเป็นมือหน่อยครับ
ทดสอบเลยนะครับ
สายจีเมกครับ
สปอนเซอร์ครับ มีไหม
ครับสปอนเซอร์เอ็มร้อยกระบี่ครับข้างหลัง สปอนเซอร์
ว่าอะไรนะอันนี้เล่า
นะเจ๋ง
มาแล้วนะครับ
ลูกไข่โยนเข้าแล้ว
สากใหญ่ครับ สากมาครับ
โอ้โหจับมั้ย
ไอ้ผมกลับไปเลย
ยังไงครับนาติ๊กตัวทดสอบสาย G-Max
โอ้ G-Max ครับ G-Max
จับหมดตรงนี้ไหมพอแล้ว
P2 ครับ
โอ้โอ้
โอ้ครับตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ
จำไม่ได้ครับ ไม่ได้นับ เหยื่อครับ
ผ่านไป1 ชั่วโมงนะครับ
โอ้ไอ้ตึงยกแล้วมั้ง
ปานาจอนเละเดียว
ไปแล้ว
ดับเร็วหน่อยไหม
รับไม่เลยครับ ไม่รับแบบ ได้อยู่ อะไรวะใส่จีแม็ก สายจีแม็กครับสายจีแม็ก
จับเว้ยตรงนี้เว้ย ชอบขึ้นมาเลยเว้ย บับโอ้ย โอ้ยจับเว้ยตรงนี้เว้ย ตรงนี้ต้องวันนาออกแล้วมั้ง
3 โลได้ไหมไม่รู้นะ
<laughs>
จะดีเลยถ่ายกับพี่ตันเนี่ย
ฮะ
จะดีเลยถ่ายกับพี่ตันเนี่ย
เอาไม่ถ่ายกับไปตันเลยอีถ่ายใครอ่ะ
จีแม็กนะครับ เฮ้ย ปลายังอยู่ไหมครับพี่ตึงสายใครไม่รู้ครับ กินหน้าดินเลยนะครับเห็นเมื่อกี้
มั่ว
บ้าน
พี่ผัดครับ ผัดกินแล้วนะครับ
เบรกให้หลวมๆให้ดูเหมือนกับ ปลาตัวใหญ่ ก็ปล่อยเบรกหลวม
ตัวใหญ่ไหมอ่ะ
ว้าว โอ้โหโอ้ยยานะวะ ดูไม่ออกเลยนี่ถ้าใส่สามทางเรียมมั้ง
โอ้ยถ่าย พอถ่ายพี่ปุ๊บแบตจะหมดเลย <laughs> หมดแล้วครับ
นอนนะ ขาวๆนี่ไม่ใช่ปลาปลาเว้ย
มาครับของพี่นิ้งนะครับ
เขาเป็นสายตา ใช่